สวัสดีค่ะ วันนี้คุณลุงคุณป้าที่น่ารักนะคะ ซึ่งเป็น FC ช่องไหมไทยในฝรั่งเศส ท่านทั้งสองจะพาพวกเราไปเที่ยวทะเลกรุงเทพบางขุนเทียนค่ะ และไปทานอาหารอร่อยๆที่ร้านสมใจซีฟู้ดเรานัดคนขับเรือไว้ที่ สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ ซึ่งเรามา late นิดหน่อยค่ะ ด้วยความที่คุณลุงไม่ค่อยชินทางและถนนมีการก่อสร้างต่อเติมนะคะทำให้คุณลุงจำเส้นทางไม่ค่อยได้ค่ะ แต่สุดท้ายคุณลุงก็พาพวกเรามาถึงจุดหมายปลายทางจนได้นะคะ งานนี้ต้องขอปรบมือดังๆให้กับคุณลุงเลยค่ะ พอไปถึงนะคะ เราก็รีบลงเรือทันที คนขับเรือบอกว่าปกติเวลาน้ำขึ้นเราจะไปเส้นทางที่ใกล้ที่สุด แต่ถ้าเป็นช่วงน้ำลดจะอ้อมไปอีกเส้นทางหนึ่งต้องใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ช่วงนี้น้ำลดมากนะคะ สังเกตเห็นสีดำๆบนเสาแต่ละต้น นั่นก็คือเปลือกหอยนางรมค่ะ มีทั้งหอยนางรมที่มีตัวและหอยนางรมที่ถูกแกะออกไปแล้ว และถ้าสังเกตดีๆนะคะ ก็จะมีปลาตัวเล็กตัวน้อยที่พยายามตะเกียกตะกายลงมาในน้ำก็มีค่ะ และสองข้างทางก็เขียวขจีไปด้วยป่าชายเลน ช่างดูอุดมสมบูรณ์ยิ่งนัก มี
มีตัวมีเนื้อ
มีตัวไหมคะหอยนางรมอ๋อมีเป็นหอยนางรมสดดูค่ะ
มีเหรอคะ พ่อหนูไหม
ดูมีทุกเสาเลยนะคะ ดูหอยนางรมมีตัวด้วยนะคะ
ใช่ เขาบอกเขาก็มาเก็บนะทานได้ค่ะ
อ้าวเหรอคะ เออ ดู หอยนางรม
ดีลูก
ค่ะค่ะระวังนะคะ
ดี
คุณป้า
มันลื่นลูกขึ้นดีๆอย่ามัวแต่ถ่ายลูก
ค่ะค่ะเดี๋ยว คุณป้าระวังนะคะ
มันร้อน
โอ้ดูค่ะ มีทุกเสาเลยนะคะ
ไม่ลูกสาว
หอยนางรม
นี่เดินดีๆลูกเดินดีๆเดินดีๆ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่อยๆเดินค่ะ
ถึงแล้วนะคะ คุณป้าพามาทานอาหารที่ ที่ร้านตรงนี้ค่ะ
ร้านฟาร์มสมใจซีฟู้ด
ร้านฟาร์มสมใจซีฟู้ดนะคะ โอ้
บางขุนเทียน
คุณป้าใจดีมากเลยพาเรามาทานอาหารอร่อยๆร่มรื่นมากเลยนะคะ ดูดอกไม้ ไม้ สวัสดีค่ะ ค่ะ ป้าป๊า ขอบคุณค่ะ ละ มีมะม่วง
ถ่ายลงไปข้างล่างได้เลย
มะม่วงสุกค่ะ มะม่วงสุก มีอยู่ลูกนึง ค่ะ เก็บเลย ได้ไหม นี่ได้แล้ว มะม่วงหอมๆสุกๆ สดๆจากต้นค่ะ สดๆจากต้น อุ้ยสวย อืม หอม อืม อ๋อ มีมะม่วงให้เก็บด้วยค่ะ ค่ะ แต่ว่ามีลูกเดียวนะคะที่สุก แล้วกัน ละมั่งกะ
C'est une mangue, ça?
เฮ้ยละมั่ง
อย่าโดนน้ำนะ
โอ้ พี่
Oh, toute, toute petite. Ah ouais.
เฟรช โอ้ พี่น้องคะตรงนี้คือสำหรับที่ถ่ายรูปนะคะ สวยงาม ว่ายน้ำเลยลูก ว่ายน้ำเลย ว่ายน้ำเลย หันหน้ามา อาจจะถ่ายรูปให้เป็นข้าวผัดโทษนะคะ โอ้ข้าวผัดใหม่ๆค่ะข้าวผัดกุ้งข้าวผัดปูง่ายอร่อยไหมคะลูก
อ่านไม่ทาย เอลิส
อ๋อ
มีแต่กุ้ง
กุ้งอาหารทะเล
มีแต่กุ้งกุ้ง
นะคะ กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ โอ้ เหนียวนุ่ม ทานไปทีละขั้นตอน
ดูกันได้นะคะ
อืม มันเป็นหรือเปล่าค่ะไม่ค่อยเห็นนั่นเลยแต่เขาจะไปทางกุ้งมากกว่า
นี้จะเป็นตัวผู้ค่ะ
ยาวๆ อ๋อ
แหลมแหลม
อ๋ออ๋ออ๋อยาวๆแหลมๆเป็นตัวผู้ ปลาหมึกผัดกะปิ ไม่จะตักใส่ถ้วยไปให้นะ น้ำซุปคล่องคอค่ะคุณลุง
จริงป้าอยากพาหนูอะไปที่สยามพารากอน มันเป็นห้างสรรพสินค้าที่ทุกอย่างครบในนั้นเลยค่ะ
อืม
มีตั้งแต่อาหารการกิน อ่าสินค้าราคาแพงๆพวก luxury
ดูรูไม่ค่อยถนัดเลยค่ะคุณป้า น้องตูเมเอาปลาดูรี่ดูซุปเอาใช้ฟอร์มที่เป็นดูรี่ ดูนะดูรี่ รอในความจุ๊บ Oui, manque ce que tu peux, manque ce que tu peux, voilà. Mais il est bon, bah. หอยแครงเยอะมากเลย เวลาเหยียบดังก็แก๊กก็แก๊กเห็นไหม ดูสิคะ พื้นหอย หอย กาบหอย เยอะมากเลยค่ะ หอยกี่ตัวนะเนี่ย หอยกี่ตัว ระวังหักนะ โอ้ อ่า คุณลุง
ไปได้แล้วสองหนุ่มน้อย
อ่า ไป เอามือมาที่เรื่อยๆอะไรป้าป้าอะไรวะ ตั้งแต่เรียนหนังสือทำพานให้คุณครู
บานไม่รู้โรย
บานไม่รู้เลยเนี่ย หายากนะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มีวันเหี่ยว
ต้นมะนาว
นี่มะนาว
โอ้ โห
นี่ไงมีลูกด้วย
ไอ้มะนาวอู้มีลูก
นี่มีลูกด้วย
ดกอยู่นะคะนั่นลูกหนึ่งสองลูกสามลูก ซิทงปัสกัน
เรือมาแล้วยังคุณ
บานไม่รู้
มาแล้วเหรอ
ต้นวางนะคะเออระวังคุณป้าระวังนะคะจะจับอีก
โอ้ ระวังคุณคุณพ่อน้องเล็ก
ค่ะโอ้ไม่เป็นไรได้ได้ได้สองพ่อลูกเดินได้ นก นกอะไรสวยดีว่ะ ขาเล็กเล็ก คือร้านอาหาร โอ้ระวังเห็นไหมเด็กๆตกปลาลูก เด็กๆตกปลา นี้คุณป้าพาพวกเรามาเที่ยวที่ตลาดคลองลัดมะยมค่ะ นี้เราจะมาเที่ยวที่นี่นะคะ เป็นครั้งแรกค่ะ อ๋อ
Handmade handmade
อืม
อันนี้วาดหรือแปะวาดแต่ต้องเป็นแบบ
ค่ะ Non, on avance un peu.
ไหนที่ขับไป
ค่ะ
นี่ไงกลิ่นที่มาของกลิ่นที่หอม
หอมหอมอ่ะกลิ่นหอมอะไรอ่ะ
ทำร้อนร้อนหอมหอมหอม
พี่น้องคะ
ไก่ทอดไหม ไก่ทอดไหมคะ ทานไหวไหม
น้องบอกว่าอิ่มแล้วค่ะ
นี่หกสิบเอง หกสิบอันนี้ยังร้อนอยู่ไหมคะ เดินทานได้เลย
โอ้หอยแครงดองอ๋อไม่ค่ะ ไม่ค่ะคุณป้าอิ่มมากแล้วค่ะเราไปดูอันนี้น้ำปั่นก็มีนะ ไม่รู้จะไปทางไหนนะของกินเยอะมากเลย ขนม โอ้ยระวังนะ สเต๊ะส้มตำ
รสฝาเขียวนะคะ เอออันนั้นเป็นน้ำสับปะรด
อันนี้อันนี้น้ำสับปะรดอ่ะสี่ขวดร้อยนะคะในพี่น้องขาน้ำ คั้นสดนะคะ มารับเราจะมาเอาของจากแม่อยู่ ลูกสาวแล้วค่ะแป๊บเดียวสูงแล้ว ขนมขึ้นหลายแค่ ข้าวเกรียบ พี่น้องขา ขนมเบื้อง สับปะรด
ติดตามอยู่นะคะ
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มาเมืองไทยเมื่อไหร่คะ
มาได้สามสี่วันแล้วค่ะสวัสดีหรือยังคะสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่เป็นกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจะติดตามต่อไปนะชอบเวลาพี่ทอดของอ่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ดูแล้วทำแข็ง
นี่นี่นี่ FC ค่ะ FC ค่ะ
อันนี้ลูกละ
คุณป้าเอาไหมคะ ฮะ เอาไหม
หวาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะแป๊บนึง โอ้พี่น้องค่ะยำแหนม ยำแหนมยำแหนม ขนม เยอะ ไม่ขนม
ติดตามอยู่
โอ้ขอบคุณค่ะดู FC น่ารักเอาขนมมาให้ค่ะ
ลูกค้าอยู่โซนสองหนูกำลังเก็บร้านนะพอดีเห็นหน้าลูกสาวพี่จำได้
ลูกค้าอยู่ตรงไหน สวัสดีค่ะยังคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะคะขายของอยู่ที่นี่ขายขนมอยู่ที่นี่นานแล้วเหรอคะ
ค่ะหน้าราคาอยู่โซนสองค่ะ
โอ้ยยังเป็นใจดี FC นะฮักค่ะ ขอบคุณมากนะคะขอให้โชคดีค่ะขายดีๆนะคะขอบ
ค่ะค่ะสวัสดี
ไง เปรี้ยวดีไหม ต้อง
Oh pardon, je crois qu'il n'y avait plus dedans.
ทำไม่กินไหม
Je crois qu'il n'y en avait plus.
อร่อยหรอก วันนี้เราทั้งกินทั้งเที่ยวทั้งช็อปแบบจุใจมากเลยนะคะต้องขอบพระคุณคุณลุงกับคุณป้ามากๆนะคะที่เป็นไกด์พาพวกเราเที่ยวในครั้งนี้ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ สิคะอันนี้เรือหางยาว